สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณเช่นเคยนะครับวันนี้ครับ วัน อังคารนะครับ วันที่ 6 นะครับ ก็เป็นวันที่จะนำพ่อใหญ่กลับ สุรินทร์นะครับ กลับ ไปรักษาต่อนะครับ ไปรักษาต่อ ที่โรงพยาบาลช้างที่สุรินทร์นะครับ สำหรับแผลที่ผ่านะครับ ก็หายดีสนิทแล้วนะครับ ก็เหลือเฉพาะแผลบริเวณแก้มนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะล้างแผลเองทำแผลเองได้นะครับ กับบริเวณโพรงงานะครับโพรงงาที่หลุดออกมาแล้ว แล้วก็เป็นหนองไหลออกมานะครับ ซึ่งช่วงนี้หน้าฝนนะครับ หน้าฝนนะครับ ถ้าจะกลับไปอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ไม่มี ร่มไม่มีที่อยู่นะครับ เดี๋ยวแผลจะเกิดอักเสบอีกนะครับ อาจจะ ต้องกลับมาหาหมออีกนะครับ แต่ก็ขอให้คุณหมอทางกำแพงแสนนะครับ ส่งตัวไปรักษาต่อนะครับ ที่โรงพยาบาลช้างที่สุรินทร์ครับ ซึ่งที่นั่นนะครับ ที่โรงพยาบาลช้างก็มีพื้นปูนมีหลังคานะครับ เพื่อที่จะ หลบแดดหลบฝนได้นะครับ ก็จะอยู่รักษาจนกว่า จะหมดหน้าฝนนะครับ จะหมดหน้าฝนนะครับ ถ้า แผลยัง ไม่ดีขึ้นนะครับ ก็จะนำ กลับมา รักษาต่อที่บ้านต่ออีกนะครับ ก็รอดูนะครับ ไป ทำแผล ดูนะครับ รอ ดูแผลอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลช้างนะครับ ที่สุรินทร์นะครับ ถ้า หมดหน้าฝนแล้วนะครับ ถ้าแผลดีขึ้นนะครับ แผลดีขึ้นใกล้จะหายนะครับ ก็จะอยู่รักษาที่โรงพยาบาลช้างนะครับ ที่สุรินทร์ ให้หายเลยนะครับ สำหรับแผลนะครับที่โรงพยาบาลช้าง ที่ม.เกษตรศาสตร์นะครับ คุณหมอนะครับที่นี่นะครับ ก็ ประเมินนะครับ ประเมินแผลบริเวณข้างแก้มนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ อาจจะ เป็นปีนะครับ จึงจะ หายสนิทได้นะครับ เนื่องจากพ่อใหญ่ เป็นมานานแล้วนะครับ บริเวณแก้มนะครับ เป็นรอยที่นอนกดทับนะครับ แล้วทำให้เกิด เป็นเหมือนฝีนะครับ เป็นฝีนะครับ แล้วก็นานนะครับ นานแล้ว หนองที่ติดเชื้อนะ แผลที่ติดเชื้อก็กลายเป็นหนองเป็นโพรงใหญ่ข้างในนะครับ กว่าเนื้อที่ จะเติมเต็มเข้ามาได้นะครับ ก็ต้องใช้เวลานานครับ ต้องล้างแผลดูแลอย่างดีนะครับ ไม่ให้ติดเชื้อนะครับ ถ้าติดเชื้อนะครับหนองก็จะออกทุกวันเป็นหนองทุกวันนะครับ ก็จะติดเชื้อก็จะลามนะครับ ก็จะ ไม่หายนะครับ ก็ยืดเยื้อไปนานนะครับ ก็ต้อง ให้คุณหมอทำใบส่งตัวไปอยู่รักษาต่อที่โรงพยาบาลช้างที่สุรินทร์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้กินยาอะไรแล้วนะครับ ก็ล้างเฉพาะแผลนะครับ ถ้าจะกินก็จะกินอาหารเสริมนะครับ พวกวิตามินอย่างนี้นะครับ ก็เน้นๆก็เฉพาะแผลนะครับ ล้างแค่แผลนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มีหนองนะครับ เพราะว่าแผลบริเวณข้างแก้มนะครับ ก็ เป็นแผลที่นอนกดทับนะครับพ่อใหญ่ต้องนอนทุกวันนะครับ นอนทุกวันนะครับ บางครั้งก็นอนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่ไม่มีแผลนะครับ แต่บางครั้งพ่อใหญ่ก็นอนฝั่งที่มีแผลนะครับ ก็จะต้อง ล้างแผลนะครับ ต้องล้างแผลทำเพื่อใช้เวลา ก็นานพอสมควรนะครับ ก็จะเป็นวันที่6นะครับวันอังคารนะครับ คุณหมอจะตื่นแต่เช้านะครับ พาไปส่งแต่เช้านะครับ ประมาณ6 โมง 7 โมงนะครับ แต่คุณหมอก็นัดไว้ประมาณ7 โมงครับ7 โมงเช้านะครับ นัดไว้นะครับ ก็ ต้องตื่นเตรียมของเตรียมอะไรแต่ เช้าเลยนะครับ เช้าตรู่เลยนะครับ ว่า ต้อง เอาของกลับหมดเลยนะครับ ทั้งเสื้อผ้าทั้ง อาหารการกินของพ่อใหญ่ด้วยนะครับก็เอากลับไปย้ายเลยนะครับ ย้ายไปอยู่ที่สุรินทร์ต่อนะครับ พอจนกว่าจะหมดหน้าฝนนะครับ ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลช้างสุรินทร์นะครับ ก็อีกนานนะครับ 2-3 เดือน 4 เดือนนะครับ จนกว่าจะหมดหน้าฝนนะครับ เพราะว่าถ้ากลับบ้านตอนนี้นะครับ ก็ แผลอาจจะติดเชื้อได้นะครับ เพราะว่าเข้าหน้าฝนนะครับ ที่สุรินทร์ก็ ทางบ้านก็ว่าฝนตกนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ พื้นก็แฉะนะครับ บริเวณที่อยู่นะครับ อาจจะติดเชื้อถึงเล็บพ่อใหญ่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเล็บพ่อใหญ่นะครับ เมื่อก่อนก็อยู่อาจจะอยู่ตากฝนนะครับ เพราะเล็บก็ผุนะครับผุเหมือนเป็นเชื้อรานะครับ แต่ก็ เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้นแล้วตรงบริเวณเล็บของพ่อใหญ่นะครับ ก็รักษามาตลอดนะครับ แต่ถ้าไปอยู่หน้าฝนอีกนะครับ อาจจะผุอาจจะเปื่อยไปอีกนะครับ อาหารของพ่อใหญ่ที่จะนำกลับสุรินทร์ด้วยนะครับ ก็มีหญ้านะครับหญ้านะครับ มีแปลงหญ้านะครับ ก็จะตัดขึ้นรถไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้นสับปะรดนะครับ ที่คุณหมอสั่งมาให้นะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่พอ ขนไปได้ด้วยนะครับ ขนไปพอได้กินนะครับ ไว้กินที่ สุรินทร์ต่อนะครับ หมอก็สั่งมาตั้งแต่คุณยายอยู่นะครับ ก็ให้กิน2เชือกนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่หมดนะครับ ก็ จะเข้า จะได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับสับปะรด1 6 ล้อนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับ กินคุ้มมากนะครับ กินได้เป็นเดือนนะครับ6 ล้อหนึ่ง วันนี้ก็พามาเดินเล่นนะครับ เดินเล่นออกกำลังกายนะครับ ก่อนที่จะเข้า พาพ่อใหญ่เข้าที่นอนนะครับ อาบน้ำกินน้ำเข้าที่นอนนะครับ ครับทุ่ง ที่นี่นะครับ มีแต่ทุ่งหญ้านะครับ เพราะว่าทางมหาลัยนะครับ แล้วก็ มีม้ามีวัวนะครับ ที่เลี้ยงไว้ที่นี่นะครับ เป็น ไว้ศึกษาด้วยนะครับ แล้วก็เลี้ยงเป็นฟาร์มด้วยนะครับ นี่นะครับ บริเวณ พื้นที่ของมหาลัยทั้งหมดเลยนะครับ ที่มองเห็นหญ้าเขียวๆนะครับ นี่ครับนู่นนะครับ ฝั่งนู้นก็สุดตาไปเลยนะครับ พื้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ กว้างนะครับ หญ้าเขียวๆนะครับ ช้างไม่ค่อยกินนะครับ นี่นะครับที่ขึ้นอยู่นะครับ ป่า อาจจะเป็นเพราะว่าช้างมาเดิน บ่อยนะครับ เดินบ่อยอาจจะขี้อาจจะ ฉี่ไว้นะครับ จะได้กลิ่นนะครับ อาจจะ เหม็นกลิ่นฉี่กลิ่นช้างด้วยกันนะครับพ่อใหญ่เลยไม่กินนะครับ จะเลือกกินเฉพาะหญ้าเนเปียที่ขึ้นอยู่ข้างๆนะครับพ่อใหญ่ บรรยากาศดีนะครับที่นี่นะครับ สดชื่นนะครับ มีแต่ต้นไม้ต้น หญ้านะครับ เต็มไปหมดนะครับร่มรื่นครับ ครับส่งกำลังใจนะครับ ส่งกำลังใจให้พ่อใหญ่นะครับ ไป อยู่ที่สุรินทร์นะครับ ให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็ ขอให้หายไวๆนะครับ ไปอยู่ที่สุรินทร์ก็ให้หายก่อนจะหมดหน้าฝนนะครับ ครับส่วนคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ